ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกใจร้อน ทุกข์หรืออะไรก็ตาม เราก็รู้ทันตัวเองให้ได้ ตอนนี้ร้อนหนาอยู่นะ ตอนนี้ทุกข์หนาอยู่ ตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่เนาะ โกรธหนอ โกรธหนออยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องรีบวางให้ได้ค่ะ ไม่ว่าถ้าหากเรารู้ทันอารมณ์ของเรา รู้ทันจิตใจที่เรากำลังจะเป็น อาจารย์บอกได้เลยว่าจิตเป็นแค่นายกายมันเป็นแค่บ่าวนะคะ ดังนั้นจิตของเราเราต้องเอาชนะใจ เอาชนะกายเราให้ได้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกจิตฝึกกายดู เตรียมตัวกับความตายในทุกๆวัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันนี้ พรุ่งนี้ หรือชาติหน้าจะมาไวกว่ากัน อยากทำอะไรทำ ขอให้ทำแต่ความดีนะคะ ถ้าเราทำความดีตลอดเวลา คิดดีตลอดเวลา พูดดีตลอดเวลา เราก็จะรู้ว่าในตอนนี้เรากำลังที่จะทำอะไรอยู่ เรากำลังที่จะเผชิญกับอะไรอยู่ แล้วเราก็กำลังที่จะประกอบกรรมดีอยู่ในตอนนี้นะคะ